ทรงสั่งให้มีการใช้ตราราชอาญากรแผ่นดิน ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับตราราชอาญากรแผ่นดินของฝรั่งเศส หรือราชวงศ์อังกฤษ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในนัยยะสำคัญที่บ่งบอกว่าสยามประเทศนั้น แตกต่างจากชาติอื่น ๆ ที่อยู่ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียกันอีกด้วย การใช้เงินมากมายในการช้อปปิ้งสินค้าจากยุโรปของรัชกาลที่ 5 เรียกได้ว่าเป็นนักช็อปมือทองสำหรับห้องเสื้อ และร้านเฟอร์นิเจอร์มากมายในยุโรป จนลือกันไปต่างๆ นานาว่า พระองค์นั้นร่ำรวยเป็นอย่างมาก เป็นการแสดงภาพจำให้แก่ชนชั้นพ่อค้าในยุโรปว่า พระองค์นั้นมีรสนิยม มีไลฟ์สไตล์ที่ดูดี เรียบหรู สมแก่การเป็นเจ้าของสยามประเทศ
มากขึ้นแต่อันนี้ท่านไม่เห็นเลยนะท่านไปยุโรป2 ครั้งท่านไม่เห็นเลยประชาธิปไตยมันกำลังแพร่หลายขึ้นมา ท่านไปท่านก็ปลื้มมากเลยนะพวกเจ้านายต้อนรับท่านเต็มที่เลยเป็นพี่เป็นน้อง พระเจ้าแผ่นดินเดนมาร์กพระเจ้าแผ่นดินสวีเดนอะไรต่างๆ